สวัสดีครับมื้อนี้มาบ่อปลาเนาะครับ บ่อเพชรชิ่งปากเพิ่นครับ อำเภอกุมภวาปีบ้านดอนเงินนะครับ เซียนเซียน ตกปลาบัดนี้ครับผม
อุตส่าห์มาให้คู่กรณีเบิ่งแล้ว
เพิ่งแข่งขันกันครับ เบิ่งบรรยากาศครับผม โอ้บ่อใหญ่ครับ บ้านดอนเงิน ตำบลกุมภวาปี จังอำเภอกุมภวาปีน้ำครับ
ปลากินที่หนึ่งอ่ะ เปลี่ยนถึง ครับผม
ว่างบ่ได้เนาะ มีการเซลเกิดขึ้นรถคันว่าง
เอาสีพ่นตัวปะ
ครับเพิ่นก็ได้แล้วล่ะครับ อืมเป็นปลาสวายนะครับ
ก็ว่าสีสีให้เจ้าสีบ่ฮอดเนาะ สีให้เจ้าสีน้ำบ่ฮอดเนาะ
โอ้ฮอดปลาผมใส่เอ็นใหญ่นั่น
เซียนเพิ่นกำลังดึงนะครับ ติดปลาแล้วครับผม
แต่ว่ามันก็กันใส่จังไดมันก็บ่เก็บบ่เบียดเป็นเรื่อง
<laughs>
ว่างทัว ไม่ให้ เพราะว่าขนาด มีดมันยังเหี่ย ไอ้เหี่ยก็ไอ้ กัปเตอร์ก็เสีย
นะครับผม เซียนเพิ่นนะครับเพิ่นตกได้หลายครับนะ สวายล้วนๆครับ นี่ครับ
นะครับผม อ๋อเฮ็ดเงี้ยปลาครับ
เพิ่นเฮ็ดเงียปลาครับ สูตรตกปลา ใส่หยังนะครับเซียน
ข้ามขนมปังครับ
ทำขนมปัง อืม สูตรเด็ดครับผม นี่แหละครับปลากินดีครับ
เนี่ยปลาจีนครับผู้ใดซื้อไป ปลาบ่กินเทถิ่มมาซื้อใหม่ครับ
อืม เป็นเหยื่อปลาจีนมาครับ
แม่นครับ
อืม
ถ้าผู้ใดซื้อไปแล้วมันบ่กินกับเทถิ่มมาซื้อใหม่
คลิปนี้ก็ขอจบสำนี้ครับเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ